สำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะดูแลสมองของเราให้อยู่กับเราไปนานๆนานๆนะคะ เราจำเป็นจะต้องเข้าใจเรื่องของสมองกันก่อน สมองของเราเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากในร่างกายของเราไม่แพ้อวัยวะอื่นๆนะคะ ข้อสำคัญก็คือสมองของเราใช้พลังงานเยอะมากเลยค่ะ เยอะขนาดไหน เวลาที่ร่างกายเราผลิตพลังงานออกมานะคะ สมองเนี่ยเอาไปใช้มากถึง1ใน4เลยค่ะ ซึ่งก่อนที่เราเนี่ยจะไปซื้ออาหารเสริมหรือไปซื้อสารสกัดอะไรก็ตาม มาเพื่อที่จะมาบำรุงสมองเราต้องรู้จักกลไกการทำงานของสมอง แล้วก็กลไกการทำงานของร่างกายกันก่อนนะคะ มนุษย์คนหนึ่งนะจะมีภาวะที่หลงหลงลืมลืมหรือเป็นโรคสมองเสื่อม หรือเป็นอัลไซเมอร์ได้เนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบค่ะ เพราะสมองของเราไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะทุกคน เวลาที่สมองของเราทำงานเนี่ยเขาจะต้องอาศัยเซลล์ชนิดหนึ่ง ซึ่งเซลล์ชนิดที่เนพูดเนี่ยปัจจุบันเนี้ยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาถือว่าเจ้าเซลล์ตัวเนี้ยมันเป็นเสมือนกับอวัยวะที่สำคัญในร่างกายเลยค่ะ ซึ่งเซลล์ชนิดนี้เรียกว่าเซลล์ไมโตคอนเดรีย หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าเซลล์ไมโตคอนเดรียนะ ไมโตคอนเดรียเนี่ยเขาเป็นแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการ ผลิตพลังงาน หรือว่าให้พลังงานเสิร์ฟเข้าไปให้กับเซลล์ของเรา ซึ่งเซลล์สมองเนี่ยใช้พลังงานมากถึง1ใน4ค่ะ เวลาที่เซลล์ไมโตคอนเดรียผลิตพลังงานเท่าไหร่เท่าไหร่สมองเอาไปใช้1ใน4ซึ่งใช้เยอะมาก แต่เวลาที่สมองขาดพลังงานสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ก็จะเกิดการหลงหลงลืมลืมก็จะเกิดการสมองเสื่อมได้ อายุไม่เท่าไหร่ ก็ความจำไม่ดีแล้วแบบนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปบำรุงสมองกันเราต้องรู้จักก่อนนะคะว่าร่างกายของเราก่อนที่สมองมันจะเสื่อม มันจะมีเส้นทางของการเสื่อมของสมอง นั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราส่งสัญญาณ 4 สัญญาณ มันจะสะท้อนให้เห็นว่าเอ้ยสมองเนี่ยเริ่มจะมีการเสื่อมแล้วสัญญาณที่1 เมื่อความดันโลหิตของเราเนี่ยดันสูงขึ้นผิดปกติ สูงผิดปกตินะ สูงปกติคือยังไง สูงปกติเนี่ยคือเวลาที่เรา นั่งอยู่เฉยๆ แล้วไม่ได้เกิดอะไรขึ้น แล้วเราไปวัดก็ปกติธรรมดา หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าการเป็นปกติของร่างกายในคนที่ไม่ได้ดูแลตัวเองแบบเขาเรียกว่าใช้สารสกัดเยอะๆแยะๆหรือดูแลแบบว่าออกแบบอาหารนะคะ คำว่าความดันโลหิตปกติเนี่ยสมมุติเรามีอายุที่ 40 ความดันที่เฉลี่ยปกติมันจะอยู่ที่ 140 150 นะทุกคน ส่วนคนที่มีอายุ 80 ก็จะอยู่ที่ 180 190แต่ความดันที่ไม่ปกติสมมุติเราอายุ 40 แต่ดันความดัน 180 หรือ 190 แล้วความดันที่ 180 190 เนี่ยมันจะต้องอยู่ในภาวะที่เรานั่งเฉยๆนะทุกคนนั่งเฉยๆแต่ความดันดัน 180 หรือ 170 ทั้งๆที่เราอายุ 40 นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปหาหมอแล้วเราตกใจเราไม่เคยเจอหมอแล้วความดันเราสูงอันนี้ไม่ผิดปกตินะคะ ที่เนพูดเรื่องนี้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเอาเกณฑ์มาตรฐานเรื่องความดันของที่เขาตั้งไว้อะแล้วก็ไปกินยาเพื่อจะลดความดันเวลาเราไปกินยาลดความดันเจ้าเซลล์ไมโตคอนเดรียของเราเนี่ยค่ะมันจะเกิดการเป็น ง่อยอะทุกคน มันจะเหมือนโดนพิษอะค่ะเวลาที่เรากินยาลดความดันเนาะ ยากดอาการยาลดความดันยาที่มีฤทธิ์ต่อจิตประสาท จะส่งผลให้เซลล์ไมโตคอนเดรียของเราเสียหายนะคะซึ่งเซลล์ไมโตคอนเดรียมีผลต่อสมองของเราเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะอย่างที่เนบอก1 ใน 4 ของการผลิตพลังงานของเซลล์ไมโตคอนเดรียเนี่ยถูกนำไปใช้กับสมองค่ะ ถ้าเจ้าเซลล์ไมโตคอนเดรียมันผลิตได้น้อยจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะมีภาวะที่สมองขาดพลังงานค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าเรามีภาวะความดันโลหิตที่สูงผิดปกติด้วยนะ เราจะต้องใช้วิธีการแก้ยังไงก็ได้ที่ไม่ทำร้ายเซลล์ไมโตคอนเดรีย หรือถ้าเราไม่รู้ว่าเรากำลังทำร้ายเซลล์ไมโตคอนเดรียอยู่ และเราก็ เกรงใจหมอเราต้องกินยาลดความดันหรืออะไรก็ตามที เมื่อเราทำให้เซลล์ไมโตคอนเดรียของเราเสียหายเราก็ต้องดูแลฟื้นฟูและบำรุงเขานั่นก็คือเราก็ต้องไปหาสารอาหารที่มาช่วยฟื้นฟูไมโตคอนเดรียกระตุ้นเตาไมโตคอนเดรียนะคะแต่ก่อนอื่นที่จะไปซื้อสารอาหารเราต้องรู้ก่อนว่าสัญญาณ4สัญญาณเนี้ยที่มันจะบอกว่าเอ้ยเราเนี่ยจะเป็นโรคอัลไซเมอร์เป็นโรคสมองเสื่อม เป็นโรคความจำไม่ดีอันที่1ก็คือภาวะความดันโลหิตที่ สูงเกินปกตินะคะอันที่2ก็คือภาวะที่ร่างกายเนี่ยมีไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยสูงเกินปกตินะคะภาวะอันที่3ก็คือภาวะที่ร่างกายเนี่ยมีไขมัน HDL หรือไขมันที่ดีเนี่ยต่ำเกินปกตินะทุกคนส่วนอันที่4ก็คือภาวะที่มีน้ำตาลในเลือดสูงซึ่งทั้งหมดที่มันเป็นสัญญาณที่จะบ่งชี้ว่ามันส่งสัญญาณว่าโอ๊ยคุณจะมีภาวะสมองเสื่อมมาจากความดันโลหิตคุณที่สูงเกินปกติ 2. ไขมันไตรกลีเซอไรด์คุณสูงเกินปกติ 3. ภาวะ HDL หรือไขมันดีคุณต่ำผิดปกติและ 4. ภาวะที่น้ำตาลในเลือดของคุณสูงผิดปกติ 4 สัญญาณนี้นะทุกคนเรียกรวมๆกันว่า ระบบ metabolic syndrome เขาเรียกว่า โรคที่เกี่ยวกับ metabolic syndrome ก็คือโรคที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญ พังอะค่ะ หรือว่าไมโตคอนเดรียพังอันเดียวกันทุกคน เพราะเวลาเราพูดถึงระบบเผาผลาญ มันคือเซลล์ไมโตคอนเดรียเขาจะเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้นะคะ เวลาที่เซลล์ไมโตคอนเดรียของเราเนี่ยเกิดพังเกิดเสียหาย เราต้องแก้ที่เซลล์ไมโตคอนเดรียเพราะเราแก้เซลล์ไมโตคอนเดรียได้นะ มันจะส่งผลทำให้ระบบการเผาผลาญที่พังเนี่ยมีระบบการเผาผลาญที่ดีขึ้นพอระบบเผาผลาญดีขึ้น น้ำตาลก็จะ ปกตินะคะ ความดันโลหิตก็จะปกติ ไขมันก็จะปกติ ไขมันดีก็จะ ดีปกติ ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้วิธีการที่เราจะแก้ เราแก้ด้วยอาหารเรารู้กันดีอยู่แล้วเนาะถ้าใครไม่รู้เนี่ยย้อนหลังไปดูนะคะในทำคลิปเอาไว้เยอะแยะ แต่วันนี้เราจะมาแก้ด้วยสารอาหารหรืออาหารเสริมกันค่ะ อาหารเสริมที่จะไปบำรุงสมอง เราทุกครั้งก่อนบำรุงสมอง เราจะต้องบำรุงระบบเตาพลังงาน ระบบการเผาผลาญและดูดซึมของเราไปพร้อมๆกันด้วย เพราะวันนี้ติ้งต่างนะทุกคนติ้งต่าง สมมติว่าเนกำลังจะไปกรุงเทพมหานคร แต่ว่าเนไม่สามารถเดินทางไปได้เนื่องจากถนนมันตีบมันแคบมันแตกมันตันเนาะ มันเดินทางขลุกขลุกขลัก มันก็จะไปไม่ถึงสมอง เวลาที่เราจะกินสารอาหารเพื่อไปบำรุงสมอง แต่ท่อเลือดและหลอดเลือดของเรา ยังเป็นท่อเลือดที่เต็มไปด้วยไขมันที่ไม่ดีนะคะ แล้วท่อเลือดของเราเนี่ยก็แคบ เพราะไขมันไปเกาะมันก็เลยมีช่องทางในการเดินทางของเซลล์เนี่ยเดินทางไม่สะดวก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคลียร์ตั้งแต่ท่อเลือดและหลอดเลือดเลย วันนี้อาหารสารอาหารหรืออาหารเสริมใดก็ตาม ที่มันกินแล้วทำให้ท่อเลือดและหลอดเลือดของเราทำงานได้ดี ช่วยฟื้นฟูท่อเลือดและหลอดเลือด แล้วก็ช่วยในเรื่องของการให้พลังงานกับเซลล์ไมโตคอนเดรียเนาะ activate หรือกระตุ้นเซลล์ไมโตคอนเดรียได้เนี่ย เราสามารถไปเลือกสารอาหารนั้นได้เลยนะคะ เวลาเราจะเลือกสารอาหารนะทุกคนเราต้องมีความรู้ เราต้องกล้าถามเขาว่า ไอ้เจ้าอาหารเสริมที่เราไปกินเนี่ยมันช่วยทำให้ HDL ของเราสูงขึ้นได้ไหม มันไปช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ของเราไหม มันมีผลไปเพิ่มจำนวนไมโตคอนเดรียไหม แล้วมันมีผลไปการกระตุ้นไมโตคอนเดรียของเราด้วยไหม เราต้องกล้าถามเขานะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ถามบางทีมันไม่ตรงกับเป้าหมายที่เราจะทำเนี่ยนะคะ บางทีเราก็เสียเวลากินเนาะ แล้วอาหารเสริมบางชนิดเนี่ยมันเป็นอาหารเสริมที่ไม่ใช่สารสกัดนะคะ เวลาไม่ใช่สารสกัด แล้วมันไม่ตรงทางเรากินไปนอกจากไม่ดีขึ้น แล้วมันเป็นการสะสม สิ่งที่มันเป็นการสังเคราะห์อาหารเสริมมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องรู้จักเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นมันจะมีสารสกัดเนาะ สารสกัดที่ช่วย activate ช่วยเพิ่มจำนวนไมโตคอนเดรีย ช่วยกระตุ้นไมโตคอนเดรีย ช่วยเคลียร์ท่อเลือดและหลอดเลือด เวลาที่เราสามารถเสิร์ฟสารอาหารพวกนี้ได้เนี่ย มันจะส่งผลให้สมองของเราเนี่ยได้รับพลังงานที่เพียงพอ ซึ่งสมองของเราเนี่ยต้องการพลังงาน ATP คำว่าพลังงาน ATP นะคะทุกคน ATP เนี่ยมันเป็นชื่อย่อทางวิทยาศาสตร์เนาะ แปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ เป็นพลังงานที่ร่างกายของเราเนี่ยได้ผลิตขึ้นมา ด้วยการที่ได้รับการกินอาหารมา ร่างกายก็จะผลิตพลังงาน ATP เพื่อเอาไปเสิร์ฟให้กับเซลล์ทุกๆเซลล์นะคะ พลังงาน ATP ตรงนี้เปรียบ เสมือนเราชาร์จแบตค่ะ เวลาเราชาร์จแบตเต็ม 3 ขีด ATP เนี่ยนะคะเขาเป็นคำย่อเนาะ A เนี่ยจะย่อมาจากอะดีโนซีน T ก็คือไตร P ก็คือฟอสเฟตนะคะ ซึ่งมันเปรียบเหมือนกับเราชาร์จแบตเนี่ย แล้วมัน 3 ขีด ไตร 3 ขีดนะ แบตเต็มและ พอแบตเต็มปุ๊บ ร่างกายก็จะเอาพลังงานเนี้ยไปเสิร์ฟให้กับเซลล์ค่ะ พอไปเสิร์ฟปุ๊บ มันก็จะเหลือ 2 ขีด 2 ขีดเนี่ยเขาจะเรียกว่า ADP นะทุกคน ซึ่งอันนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้ค่ะ แต่มันเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ แต่พอมันลดเหลือขีดเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือแบบเนี้ย เวลาที่เราเนี่ย ขาดพลังงานเหมือนเราชาร์จแบตแล้วเต็มแล้ว แล้วเราก็ใช้ใช้จนแบตเนี่ย มันไม่พอนะ พลังงานมันไม่พอ เวลาพลังงานไม่พอ พลังงานเปรียบเสมือนกับ คนงานนะคะ สมมุติวันนี้เป็นโรงงานแล้วเราก็มีคนงาน แล้วคนงานนั้นเนี่ยเป็นชายกำยำร่างแข็งแกร่งแข็งแรง เราให้เขาทำงานอะไรจำนวนคนเยอะ คนแข็งแรง งานก็มีประสิทธิภาพ แต่ถ้าสมมุติว่า จำนวนคนน้อย ไมโตคอนเดรียน้อย แล้วก็มีไมโตคอนเดรียที่ไม่แข็งแรงด้วยนะคะ เวลาทำงานมันก็ทำไม่ดีไม่ตรงประสิทธิภาพ เวลาทำงานไม่ดีไม่ตรงประสิทธิภาพเนี่ย ก็จะทำให้ ถ้าเป็นในร่างกายของเราเนาะ เวลาที่ร่างกายของเราได้รับสารอาหารมาแล้วเนี่ย ถ้าไมโตคอนเดรียมันเสื่อม มันทำงานไม่ตรงประสิทธิภาพ สิ่งที่เวลาเราใช้พลังงานยามปกตินะทุกคน เวลาร่างกายมีการใช้พลังงานเนี่ย มันจะมีสิ่งที่แฝงมาด้วย เขาเรียกว่าเหมือนกับเขม่าวควัน หรือว่าเกิดการสันดาปกันแล้ว มันจะมี toxin หรือว่ามีพิษเกิดขึ้นมาด้วย แล้วพิษเนี่ยมันจะมากขึ้นมากขึ้นจากปัจจัยที่ไมโตคอนเดรียมันเสื่อม แล้วก็มีปริมาณที่น้อยอะค่ะ มันก็จะเกิดพิษเนี่ยเต็มไปหมดเลย พอพิษเต็มมันเหมือนโรงงานนรกอะทุกคน มันเต็มไปด้วยพิษ ขาดพลังงานขาดออกซิเจนเนาะ อันนี้อุปมานะ พอขาดพลังงานปุ๊บ สมองไม่ได้รับพลังงานค่ะ สมองที่ไม่ได้รับพลังงานบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ มันก็จึงทำให้สมองเสื่อมสมองล้า กลายเป็นอัลไซเมอร์ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะสังเกตว่าร่างกายขาดพลังงานเนี่ยเราสังเกตได้จากเวลาที่ในแต่ละวันเรารู้สึกเพลียรู้สึกเหนื่อยรู้สึกไม่มี energy รู้สึกไม่สดชื่นแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะเราก็จึงจำเป็นจะต้องเสิร์ฟ สิ่งที่ทำให้ ไมโตคอนเดรียของเราแข็งแรงเนาะซึ่งสารอาหารหรืออาหารเสริมที่ทำให้ไมโตคอนเดรียแข็งแรงย้ำนะคะมันควรที่จะเป็นอาหารเสริมที่สกัดมาเนาะเพราะเราจำเป็นจะต้องเสิร์ฟในทุกๆวันค่ะการกินในทุกๆวันการเสิร์ฟในทุกวันทำไมต้องกินทุกวันด้วยล่ะคุณเนะยิ่งถ้าเกิดเรามีเป้าหมายอยากที่จะฟื้นฟูดูแลสมองนะคะเราต้องเข้าใจว่าในแต่ละวันเนี่ยโดยปกติเนี่ยร่างกายเนี่ยต้องการพลังงาน ATP เนาะในทุกๆวินาทีนะคะและในทุกๆเซลล์เนี่ย ต้องการเฉลี่ยเซลล์ละ 2,000 ล้านโมเลกุลหรือประมาณ 40 กิโลกรัมต่อ 1 วันนะคะทุกคนการที่ร่างกายจะดำรงอยู่ได้นะคะร่างกายจะต้องเกิดกระบวนการเขาเรียก ATP แล้วก็ไปเสิร์ฟพลังงานให้กับเซลล์ เปลี่ยนจาก ATP ก็มาเป็น ADP ซึ่งอันนี้มันเป็นการดำรงอยู่ของร่างกายโดยปกติเขาเรียกว่าการหายใจในระดับเซลล์ระดับเซลล์คือเราไม่รู้ว่ามันเกิดกระบวนการนี้เกิดขึ้นในตัวเซลล์ทุกๆเซลล์เนาะเพราะเซลล์ทุกๆเซลล์มีนิวเคลียสนิวเคลียสคือกองบัญชาการค่ะและกองบัญชาการที่จะทำให้เซลล์หายใจได้จำเป็นจะต้องใช้พลังงานไมโตคอนเดรียเข้าไปเสิร์ฟพลังงานให้เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเซลล์ไมโตคอนเดรียของเรา ปริมาณน้อยเสื่อมขาดคุณภาพสิ่งที่เกิดขึ้นกับ เราได้ก็คือโอกาสที่เราจะเป็น เบลอล้า ความจำไม่ดีเหนื่อยเพลียไปจนถึงอัลไซเมอร์และโรคสมองวันนี้นะคะถ้าเราไม่ต้องการอยากจะเป็นโรคสมองเสื่อมเนาะเราก็หาอาหารเสริมหรือสารอาหารที่จะมาเสิร์ฟให้มันเพียงพอกับพลังงานที่เราได้รับสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์หรืออาหารเสริมหรือสารอาหารที่จะมา activate เกี่ยวกับเรื่องของเซลล์ไมโตคอนเดรียกระตุ้นไมโตคอนเดรียช่วยทำให้ท่อเลือดและหลอดเลือดแข็งแรงก็สามารถทักไปที่หลังข้อความนี้ได้เลยนะคะ